แดงปะ
ไม่นะ โอเคแบบ
สู
เวอร์สวยแบบเวอร์แบบ
ระวังระวังขึ้นตา
ผิวมันอันนี้ มันก็จะต้องนิดนึงแบบ ปัวปังนิดนึง
ไปเยอะเลยเดี๋ยวแดงตุลิง เชื่อฝีมือกูดิ เขาบอกว่าเขาไปเขากำลัง
เฮ้ยไปดูเพื่อน ไปกันเลยไหมเนี่ยไปกันเลยไหมเนี่ย
วีซ่าอยู่
เออไปเดี๋ยวนั่งอยู่ จะกินอะไรเนี่ย จะกินไม่ไม่ไม่กินอะไร ไม่ไปกินอะไรที่บ้านมีอะไร
สตรอเบอรี่ก็อร่อยนะเนี่ย ไม่มีอะไรกินไม่เนี่ยที่บ้านอ่ะ
ไม่มีไม่มีต้องต้องซื้อเข้าไปต้องซื้อเข้าไป
ที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยไง หิวก็หิวเว้ย
ไปได้ค่ะพี่ขา
ร้อนจริงร้อนจริง ร้อนว่าไปกินไปกินนี่ดีกว่าป่ะร้อนจริงร้อนจริง
กันเลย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 
อ้าวหายไปเปล่า
สภาพไม่น่าไหวอะไรเงี้ย
ไปเดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึงแล้วกันไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเค
อย่าให้เห็นหน้านะ
โอ้ยเดี๋ยวต้องไปเทแล้วต้องไปเทแล้วเดี๋ยวช้าอย่างเงี้ย ไม่ไหวไม่ไหว เวลาคนเยอะเหรอ ไม่ไหวแล้วเพื่อน
เออจริง อารมณ์ไหวไปเนี่ยอารมณ์
ไหวเปล่าเพื่อนเติมอีกหน่อยเปล่า
จะทำรักเนี่ยเที่ยวเมื่อกี้
ปวดฉี่แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย เสร็จยังเพื่อนเสร็จยังเนี่ยถ่ายเสร็จยังเนี่ย
Hours later.
กลับดีๆไว้เพื่อนกลับดีเว้ยกลับดีนะ
นั่งเลยนั่งเลยน้อง โอ้ยไปตัวให้รถเลยดิ โอ้ย โอ้ยไปไหนกลับบินเลยกลับบินเลย
ไปขึ้นรถเพื่อน
วันนี้เรามีข่าวด่วนจากต่างประเทศมาเล่าให้ฟังก็คือ วันนี้ขณะนี้ทางการแพทย์ได้พบเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วในอากาศขอให้ทุกคนเฝ้าระวังตัวกันด้วยนะครับ ขอบคุณ
หัว ตัวร้อนไม่ไหวแล้วเนี่ย หาหมอดีกว่าโอ้ย
หมอตรวจพบเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ คุณต้องเข้ารับการรักษา และเหมือนว่าคุณจะเป็นโรคหอบโรคหอบหืดอยู่แล้ว โปรดเฝ้าระวังตัวด้วยค่ะ
Four to six days later.
ชัยนันท์ หมอตรวจพบเชื้อที่ปอดนะคะ
โอ้ยถ่ายไปเนี่ย ปวดหัว
สวัสดีครับ ขณะนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดรายแรกในไทย ขอให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ และโปรดเฝ้าระวังตนเองด้วย เพราะทางการแพทย์ยังไม่มียารักษา ขอบคุณครับ
เออมาถึงกันแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สวัสดีเพื่อนเว้ย
โอ้ยเอาไว้ว่ะ เอาไว้ว่ะเนี่ยโอเคว่ะ ว้าว เดี๋ยวเจอเพื่อนแล้วอ่ะวันเนี้ย สบายแล้ว
เอาเพื่อนสวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน เฮ้ย เหนื่อยวะ
เห็นพัดลม เห็นพัดลมว่าเลยเพราะว่า เห็นพัดลม
แดงแล้วเปล่า
เห็นพัดลมปะ
ไอ้กุกุ แดงปะ
ไม่นะกำลังโอเค
อุ้ยสวยนะเรานะ
ไหนวะ
เออธรรมดา
อุ้ย สวยเวอร์ เย็ดแม่ กูไม่นับหรอไอ้เหี้ย
อะไรนิดเดียวเองเนาะ
นั่นนั่นนั่น
อุ้ย
เย่
เฮ้ยดีโหหายซ่าหมดแล้วเนี่ย
เป๋อป๋องมึงมันเป๋อป๋อง
เออ
เสือ
เออ
เย่
จะรู้เท่าไหร่เบล กูก็เมาไอ้เบลอ่ะ
ไม่ได้จริง
ขับเลยไป
ขับไปนู่นเลยขับไปนู่นเลย ขับไม่ดี
แค่นี้นะกลับบ้าน
ขับไปขับไป
ซีต้องไม่ขับมาใหม่อีกรอบอ่ะ ให้ซีขับมาอย่างเงี้ยไม่ต้องมาชะลอซีขับแบบซี เอาเลยแผ่นเลยเนี่ย ไม่ต้องพูดขับไปเลยเลยไปเลย
ไม่ต้องหันมาขับไปเลย
ไม่ต้องชะลอขับเร็วๆไปเลยเหมือนขับไปข้างนอกจริงอ่ะ เออ มึงป่วยแหละอย่างเงี้ยมึง